เพื่อนๆเคยรู้จัก ผีโทรศัพท์ไหมครับ วันนี้ผมจะมาเล่า เรื่องผีโทรศัพท์ให้ฟังครับ โทรศัพท์ผีเริ่มต้นขึ้น ณ เช้าวันหนึ่ง วันที่อากาศสดใส พระอาทิตย์ดูเจิดจรัส มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นพ่อคน และลูก ที่นอนอยู่บนเตียงยังหลับไหล พ่อปลุกลูกหลายครั้ง แต่ว่าลูกลูกไม่ยอมตื่นมาสักที เพราะว่าผีโทรศัพท์เข้าสิงครับ ผีโทรศัพท์มันจะเข้าสิงคน ยามกินข้าวก็ต้องมีโทรศัพท์ไว้ดู ไว้เล่น ไว้เล่นเกม เล่นอยู่ตลอดเวลา เล่นไม่หยุดเล่นไม่พัก เล่นจนหูดับตับไหม้ ตาแดงฉาน ครับพ่อ ครับพ่อ กินแล้วครับพ่อ ลูกกินข้าว กินข้าว เดี๋ยวก่อน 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 เพราะผีโทรศัพท์มันเข้าสิง ผีโทรศัพท์นี่มันร้ายครับ มันเข้าสิงคนได้ ไม่ ไม่ว่าทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ถ้า ไปติดกับกับผีโทรศัพท์ ผีโทรศัพท์ก็จะเข้าสิง ตอนเข้าห้องน้ำมันก็ยังมีผีโทรศัพท์ตามไปเข้าสิง ถ้า ไม่มีโทรศัพท์มันก็จะขี้ไม่ออก เยี่ยวราดไม่ได้ เพราะว่าผีโทรศัพท์มันเข้าสิงคนอย่างง่ายดายครับ ผีโทรศัพท์นี่มันร้ายครับ ข้อที่หนึ่งคือ มันทำให้คนติด ให้คนหลงไหล ให้คนหลงรัก สอง มันทำให้คนเล่นไม่หยุด เล่นไม่หยุดไม่หย่อน เล่นจนอยู่ได้ตลอดเวลา สาม เวลาไปไหนมันก็ต้องมีผีโทรศัพท์ตามไปเข้าสิง และอย่างที่สี่ นิ้วมือของเราก็จะติดกับ ผีโทรศัพท์ไปด้วย เมื่อผีโทรศัพท์มีฤทธิ์มากขึ้น มันก็จะมีอำนาจ จะทำให้ ผู้เล่นกลายเป็นง่อยได้ เรื่องราวของผีโทรศัพท์มันก็น่ากลัว แต่ว่าถ้าเราแบ่งเวลาให้ถูก ไม่เล่นมากไม่ติดมาก ก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่ไปติดกับผีโทรศัพท์